เกิดอะไรขึ้นครับคุณ เกิดอะไรขึ้นครับ ทำไมดูคุณแบบดูเหนื่อยเหนื่อยทุรนทุราย
ไม่น่าถามเลย
ทำไมอ่ะ
คุณก็อยู่ในสภาพเดียวกันไม่ใช่เหรอคะ
เกิดเป็นผู้ชายต้องมีใจอดทน กี่ครั้งกี่หนทนเก็บเอาไว้ จะคอยทำร้ายใจกันอีกนานถึงไหน
ดูดูทำเป็นมาสัมภาษณ์เรานะ ถามคนอื่นอยู่ได้ คุณเป็นไงบ้างคะ อ่าพี่โอเคไหมคะ
ผมขอพูดสั้นๆแค่สองคำ
ว่า
จะตาย ผมดูคุณเหนื่อยๆดูท้อใจอ่ะ
ไม่ท้อท้อเลยอ่ะหนูสู้เต็มที่อยู่แล้ว
เหรอ เหรออันนี้ฉากอะไรวันนี้ฉากอะไร
ฉากที่จะต้องเข้ามาเอาเอกสารสำคัญในโรงสี
อ๋อ
แล้วโจรก็จะมาเอาเหมือนกัน แล้วโจรก็คือกลัวเราจะเอาไปก่อนเขาก็เลย
อ๋อ
เผาโรงสี
โอ
เอ้
เอาเอาแล้วไผ่ไปไหนอ่ะ
อ ไม่มาสิวันนี้
เดี๋ยวทำไมคุณต้องทำเสียงอย่างนั้นอ่ะ
ทำไมไม่มาเนี่ยฮะ นี่คุณเป็นบอดี้การ์ดคุณเป็นบอดี้การ์ดคุณทิ้งพวกเราได้ไงฮะ
เออ
เออแล้วเราก็ต้องสู้กันอยู่เนี่ยไฟไหม้หัวไม่หางอยู่แล้วเนี่ย
เออ เออ
พรุ่งนี้จะเหลือไหมเนี่ยผมเนี่ย
แล้วคุณทำอะไรเนี่ย
ฉันจะเพิ่มพลังดิฉันจะไปบูแล้วอะค่ะ
อะไรของคุณเนี่ย
คือกินข้าวอิ่มแล้วก็นอนรอจนมันย่อยหมดแล้วอะค่ะ
อ๋อเหรอ
แล้วก็จะบูแล้วทำไมอะเป็นบอดี้การ์ดเนี่ยไม่ได้เรื่องสักคนเลย
ก็ห้ามแล้วคุณเข้าไปทำไมล่ะ
พี่อยู่ไหน ทีมนั้นพี่ไม่ได้ห้าม
ผมออก ผมออกมาช่วยอีกคู่หนึ่งไงแล้วคุณอะแยกออกไปเอง
อืม
แล้วคุณเป็นผู้หญิงคุณกินคุณต้องแบบว่าเหนียมเหนียมเนี่ยที่ ไม่ใช่งับงับงี้
ทำไมอ่ะ
ลบน่ะดู คุณเป็นผู้หญิงต้องเอียงเอียงตัวนิดนึงแล้วค่อยกิน เอออย่างนี้
นี่เหรอ
เออ
มันบ่แซ่บมันบ่แซ่บ
เออคุณเป็นไรอ่ะ คุณโมโหอะไรอ่ะ
ผมโมโหที่วันเนี้ย เขาไม่คุยกับผมเลย
เขาปวดขาเขาปวดขา
ครับปวดขาครับ ปวดขาแล้วครับ
เออคุณดูแลเขาเขาปวดขา
ปวดขาแล้วครับ
เออดูแลหน่อยเว้ยเฮ้ยคุณนักกีฬาคุณต้องนวดให้เขาได้ผมเชื่อ
คุณจะมาถามฉันว่าเมื่อเช้าเหรอฉันเล่นมาตั้งแต่วันจันทร์แล้วเนี่ยอังคารพุธเนี่ย
เออเขาบู๊มาหลายวันแล้ว
เออ
ขอโทษที่ไม่ได้ดูแล
ไม่ต้องมาขอโทษเลย
พอดีมีงานด่วน
นวดหน่อยนวดนิดนึง
ด่วนอะไรนักหนาเนี่ยฮะ
เออนวดยังไงมันต้องนวดยังไง
เป็นการรักษาจาก ข้างล่างสู่ข้างบน
พี่กอล์ฟ
ฮะ
ไม่ได้รักษาให้หาย
ไม่ใช่ไหมครับ
รักษาให้หนูตายไปเลย
ผมว่าทางที่ดีนะพี่รักษาแบบนี้เลยดีกว่า
เออยังไง เฮ้ย
เอาออกไปเลย
แล้วปืนก็ลั่นใส่มือตัวเอง
เออใช่
จะมีโอกาสเข้ามาปลอบใจก็ไม่ได้เพราะว่า ช่วงนี้อารมณ์เขา
เขาเกรี้ยวกราดได้ทุกเรื่องนะ
ใช่พี่
ทำไมอย่างนั้นน่ะ
ถ้าเกิดไม่มีพกปืนไว้อย่างนี้เขาทำร้ายร่างกายนะครับ
อ๋อเป็นไปได้วันนั้นเขาโกรธคุณเรื่องคุณไม่ยอมมาวันที่เขาต้องบู๊
หนูก็อยู่ของหนูนิ่งๆพี่ก็มาตั้งคำถามอะไรกันก็ไม่รู้แหละ
ใช่ไหมครับ
ไม่คุณเกรี้ยวกราดอยู่
อะไร
คุณเกรี้ยวกราดผมไปแล้วคุณเกรี้ยวกราด
ว่า ผมว่าผมอยู่ฝั่งนี้
เอาไงเอาไงคุณเอาไง
ผมอยู่ฝั่งพี่ดีกว่า
เออเนี่ยคุณอยู่ผมนะปลอดภัย
ครับ
อันนี้ดูดูดูเท้าเอวดิ เห็นไหม
พร้อมไหมพร้อมไหม
โอ้ยไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วดูทำหน้าอะไรเนี่ย